เอ่อโดยหลักแล้วเนี่ยมีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นนะฮะนะครับเอ่อตำรวจ ก็มีหน้าที่ต้องแสวงหาพยานหลักฐาน นะเพื่อจะมัดตัวผู้ต้องหาอันนี้เป็นไปตามกฎหมายนะฮะดังนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อมีคดีอาญาเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ใช่ไปมุ่ง ที่จะเอาผิดกับเอ่อคนใดคนหนึ่งหรือลุงเปี๊ยก เราต้องมุ่งหาพยานหลักฐานมัดตัวเขาก่อน นะไม่ใช่ว่าเขารับสารภาพปุ๊บเราก็แจ้งข้อหาทำแผนส่งศาลติดคุกไอ้แบบเนี้ย มันไม่ใช่ขั้นตอนกระบวนการตามที่กฎหมายกำหนด นะมันเป็นการมุ่งเอาผิดไม่ใช่มุ่งหาพยานหลักฐานมัดตัวเขา นะครับเพราะฉะนั้น พฤติกรรมในคดีเนี้ย มันทำให้พี่น้องประชาชนสงสัยว่าเป็นการมุ่งเอาผิดมากกว่ามุ่งหามุ่งหาพยานหลักฐานมัดตัวผู้กระทำความผิด ครับอะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลมันมีพิรุธ นะเทียบเคียงเหมือนคดีนายชัยพลอะไรเงี้ยพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยความจริงหลายครั้งพูดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีพิรุธเนี่ย คนที่เป็นนักสืบเป็นพนักงานเป็นตำรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยย่อมมี ความรู้ความชำนาญมากกว่าบุคคลทั่วไปก็ย่อมสังเกตง่าย นะครับ ฟังเขาเล่าเรื่องก็รู้แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกเรื่องแต่งขึ้นมันไม่สมเหตุสมผล แล้วก็เป็นคนขี้เมาขี้เหล้าเมายาด้วยมันก็ไม่ควรที่จะเชื่อโดยทั่วไปคุณสมบัตินักสืบเนี่ยก็ทำให้เห็นว่า เอ่อตำรวจ ชุดนี้น่าจะนะทำงานบกพร่องหรือไม่ หรือเอ่อสืบสวนสอบสวนเพื่อช่วยเหลือบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้พ้นผิดหรือไม่มันถูกตั้งคำถามได้ส่วนจะมีความผิดหรือไม่นั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาปปชก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนว่า มีการช่วยผู้ต้องหาคือลูกตำรวจหรือไม่ นะมีการว่าจ้างหรือบังคับขู่เข็นให้ ลุงเปี๊ยก ให้การเท็จเพื่อ รับสมอ้างเป็นผู้ต้องหาแทนลูกตำรวจหรือไม่ก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนกันต่อไปครับ
ไหนๆอาจารย์พูดในประเด็นนี้หนูถามเลยแล้วกันว่าถ้าหากว่าพบว่ามีการทำคดีแบบหละหลวมจนทำให้คนบริสุทธิ์ต้องติดคุกแบบเนี้ยอันเนี้ยที่อาจารย์บอกว่ามีโทษโดยที่ผู้บังคับบัญชาจะต้องมาจัดการโทษของตรงเนี้ยค่ะจะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อืม มันก็มีทั้งวินัยและอาญาวินัยก็คือความผิดร้ายแรงก็ต้องไล่ออกจากราชการนะฮะนะครับต้องไล่ออกจากราชการเพราะว่าไปกลั่นแกล้งผู้อื่นเนี่ยถือว่าประพฤติชั่วร้ายแรงต้องไล่ออกจากราชการในทางอาญาก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราสองร้อยนะฮะ นะเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริต นะครับเนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็ไปจับแพะมาไม่มีพยานหลักฐานมุ่งเอาผิดนะนะครับแค่คำรับสารภาพ นะครับที่เกิดเหตุวงจรปิดไม่ดู เอาตัวไปเข้าคุกก่อนหลังจากนั้นก็ไปหาพยานหลักฐานในภายหลังถ้าแบบเนี้ยมันก็จะมีความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราสองร้อยนะครับ
อืมแล้วถ้าสมมุตินะคะสมมุตินะว่ามีข้อเท็จจริงมันปรากฏว่ามีการจับแพะจริงมีการอ่า
อืม
ช่วยเหลือมีการเตรียมกันอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเป็นความผิดเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
ก็ถ้าถ้ามันมีการทำเป็นกระบวนการทุกคนที่เกี่ยวข้องรู้เห็นผู้บังคับบัญชาผู้กำกับรองผู้กำกับ ทุกคนที่เกี่ยวข้องอ่ะใครก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมด นะครับนะเพราะว่าล่าสุดมาตะกี้ผมดูจากข่าวสดก็บอกว่าคนใกล้ชิดอ้างโดน โดนถุงคลุมหัวบังคับให้รับสารภาพ
อืม
นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากข่าวสดนะเมื่อห้าสิบเอ็ดนาทีเนี่ย ว่าคนใกล้ชิดลุงเปี๊ยกว่าอย่างนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นคดีนี้อย่าให้มันจบแบบง่ายๆนะมันต้องจบแบบ ทุกอย่างโปร่งใสแล้วก็ตอบคำถามได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันทำลายมาตรฐานในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจอย่างมากเลยอ่ะ คนจะไม่เชื่อถือเลยอ่ะถ้าเป็นคนจนคนเล่ร่อนคนไม่มีเส้นมีสายนี่เป็นไง รับสารภาพพาทำแผนยื่นศาลจำคุกเลยอะไรเงี้ยทำไมมันจะรวดเร็วอะไรขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนจะไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
อย่างที่บอกอาจารย์บอกว่าเอ่อมีการอย่างมีรายงานข่าวว่าถุงคลุมหัวรับสารภาพตรงเนี้ยกับการที่ก่อนหน้านี้ที่ลุงเปี๊ยกไปให้การนะคะหลายก็มีการบอกว่าอ่าจะมีการดำเนินคดีกับลุงเปี๊ยกในเรื่องของการให้การเท็จอันเนี้ยตามข้อเท็จจริงมันยังไงบ้างคะอาจารย์มันสามารถเอาผิดเรื่องนี้ได้ไหมถ้าหากว่าเป็นการให้การของลุงเปี๊ยกเองที่ที่ตามที่ลุงเปี๊ยกแกให้สัมภาษณ์
ถ้าถ้าลุงเปี๊ยกเนี่ยแกมีสติสัมปชัญญะแล้วแกก็แต่งเรื่องขึ้นมาแล้วก็ไปรับสมอ้างว่าเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายโดยที่แกรู้อยู่แก่ใจว่าแกไม่แกไม่ใช่ผู้ต้องหาเพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นผิดเนี่ยการกระทำของลุงเปี๊ยกก็จะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จ เกี่ยวกับความผิดอาญาให้ผิดไปจากความจริงนะครับก็มีโทษจำคุกอ่าสองปีนะครับ
อืม
นะฮะถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงนะก็ต้องถูกดำเนินคดีแต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงลุงเปี๊ยกก็ต้องเปิดเผยความจริงมาว่าใครอยู่เบื้องหลังใครเป็นคนใช้ใครเป็นคนบังคับ ใครเป็นคนจ้างวานหรืออะไรต่างๆเนี่ยลุงเปี๊ยกต้องพูดความจริงถ้าไม่พูดความจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีเพราะลุงเปี๊ยกบอกว่า แต่งเรื่องขึ้นมาปั้นเรื่องขึ้นมานะครับไม่มีมูลความจริงนะครับเอ่อถ้าเป็นแบบนี้ลุงเปี๊ยกก็ต้องถูกดำเนินคดีถ้าลุงเปี๊ยกไม่อยากติดคุก ลุงเปี๊ยกก็ต้องพูดความจริงว่าใครบังคับ เอ่อใครเป็นคนว่าจ้างใครเป็นคน ให้รับสารภาพอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องต้องติดตามกันต่อไปนะครับ คือโดยทั่วไปเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องฆ่าคนตายนะครับการที่เราจะจับใครนะนะนะว่าฆ่าคนตายเนี่ยเราก็ต้องมีหลักฐานก่อนนะครับไม่ใช่จับตัวไปก่อนแล้วหลักฐานไปหาที่หลังวงจรปิดเอาไปไปหาที่หลังช่องแปดออกข่าวแล้วก็โอเคไปหากล้องวงจรปิดไอ้แบบนี้ไม่ใช่นะครับไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าการยัดข้อหาไม่ใช่การดำเนินคดี นะครับเราต้องไปหาพยานหลักฐานก่อนไม่ใช่ไปเอาตัวไม่ใช่มุ่งไปเลยว่าที่ตาเปียกเนี่ยเอาตาเปียกมาเข้าคุกก่อนหลังจากนั้นค่อยไปดูกล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับแล้วก็การจะจับคนเนี่ยมันต้องมีหมายจับนะ นะครับถ้าไม่มีหมายจับก็ไปจับไม่ได้ยกเว้นก็ทำผิดซึ่งหน้าตำรวจเลยเช่นกำลังกดน้ำป้าต่อหน้าตำรวจอย่างเงี้ยจับได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของตำรวจในคดีนี้มันก็ถือว่าไม่เป็นไปตามกฎหมาย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนก็อยากจะรู้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะแก้ปัญหาอย่างไรจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไร นะออกมาขอโทษประชาชนอย่างไรหรือว่า จะลงโทษตำรวจในคดีนี้อย่างไรสิ่งที่เขาอยาก อยากจะได้ทราบจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ใช่คำแก้ตัว นะโยนขี้ให้ช่องแปด มีสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งก็คือช่องแปดนี่แหละ นะไปให้สัมภาษณ์ไปทำข่าวว่าตำรวจเป็นผู้ร้าย เออแล้วตำรวจเป็นผู้ร้ายหรือเปล่าล่ะครับคดีนี้ นะแล้วก็บอกว่าวงจรปิดได้มาก่อนก่อนก่อนนักข่าวเหมือนทำนองว่าตำรวจนี่เก่งนะ เออรู้มาตั้งนานแล้วนะก็โดนนักข่าวช่องแปดสวนไปว่าอ้าวก็รู้มาตั้งนานแล้วเนี่ยว่าคนร้ายไม่ใช่ตะเปียกแล้วพาตะเกียกไปเข้าคุกทำไมล่ะครับไอ้นี่มันก็ยิ่งไปใหญ่นะมัดคอตำรวจนะตำรวจติดคุกนะ ก็ตำรวจบอกว่า ได้วงจรปิดมาก่อนช่องแปดช่องแปดได้มาตอนสี่โมงก็แสดงว่าได้มาตั้งแต่บ่ายสองแล้วอ่ะ
อืม
แล้วถ้าได้มาปะได้มาบ่ายสองได้พยานหลักฐานมาชัดแล้วว่าตะเปียกไม่ใช่คนร้ายแล้วพาไปส่งศาลแล้วก็ให้ศาลขังไว้ในเรือนจำได้อย่างไรแล้วก็ยิ่งผิดไปใหญ่นะครับ เออก็แสดงให้เห็นว่าผู้กำกับนี่ก็ไม่น่ารอดนะสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะก็ไม่น่าก็น่าจะติดคุกติดตารางนะ ไม่ควรจะเป็นผู้กำกับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวนสองชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับได้สองชิ้นเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อเนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีอ่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะอือหือนะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งชุดจะมีสิบชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสี่ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า สามสี่ ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะไปเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จี๊ดนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีมี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ